สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำน้ำจิ้มมะม่วงน้ำปลาหวานกันครับทำได้ไม่ยากอร่อยเข้มข้นครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นกุ้งแห้งครับ ใช้อยู่ที่ 100 กรัม ตามด้วยน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวครับ น้ำตาลมะพร้าวผมใช้อยู่ที่ 500 กรัม ต่อไปก็จะเป็นกะปิครับกะปิใช้อยู่ที่ 40 กรัมครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำปลาใช้อยู่ที่ 80 กรัม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าใช้อยู่ที่ 80 กรัมครับเราเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลย ส่วนผสมแล้วก็อัตราส่วนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างเพื่อนๆสามารถไปดูอัตราส่วนได้ที่ด้านล่างเลย แล้วก็ นำมาทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ผมก็จะมาเคี่ยวน้ำตาลก่อนนะครับ ก็ใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวลงไปนะกะปิ น้ำปลาแล้วก็น้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปได้เลย จากนั้นก็ติดแก๊สใช้ระดับไฟที่ระดับไฟอ่อนครับ นี่นะครับ เมื่อน้ำตาลเริ่มละลายได้ดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นกุ้งแห้งลงไปครับ กุ้ง 100 กรัมนะครับ ผมจะใส่อยู่ที่ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งก็ประมาณ 50 กรัมเนี่ย เราใส่หยิบลงไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวต่อจน น้ำตาลของเราเนี่ยข้นเหนียวเลยครับ ใช้ระดับไฟอ่อนไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆ ตัดภาพมานะครับ น้ำตาลเราก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับ สังเกตดูจากฟองครับ เขาจะเป็นฟองเหนียวๆขึ้นมาแบบนี้เลย นะครับ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สนะครับ เดี๋ยวเราจะ พักทิ้งไว้ให้เย็นครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือได้แล้วนะครับ น้ำตาลร้อนนะครับ มันก็จะยังไม่เหนียวนะ เดี๋ยวเราต้องรอให้น้ำตาลมันเย็นลงนะครับ มันก็จะ ข้นเหนียวมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเทใส่ภาชนะทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนนะครับ ระหว่างรอให้เย็นนะครับ เดี๋ยวเราไปปอกมะม่วงแล้วก็ไปจัดจานนะครับ เพื่อที่จะเตรียมจัดเสิร์ฟกันครับ ปอกมะม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำปลาของเรานะครับ หรือว่าน้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้เนี่ยก็เย็นลงก็เย็นตัวลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องที่เหลือกัน ก็จะเป็นพริกแดงจินดาหั่นซอยครับ ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็หอมแดง แล้วก็กุ้งที่เหลือในถ้วยนะครับ ใส่ลงไปได้เลย นี่ครับ จากนั้นเราก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ เข้มข้นน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ รสชาติที่เราได้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีความหวานหวานหอมจากน้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็ความเค็มนะครับ ก็จะได้จากน้ำปลาแล้วก็กะปินะครับ มันก็จะมีความปลาแรมปลาแรมแล้วก็มีความไม่ได้เค็มมากนะครับ เข้ากันกับความหวานของน้ำตาลมะพร้าวได้ดีเลยครับ รสชาติลงตัวมากๆครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองนำสูตรนี้ไปลองทำตามกันดูได้นะครับ รสชาตินี้นะครับก็ตัดกับมะม่วงเปรี้ยวได้พอดีแล้วก็ลงตัวเลยครับเพื่อนๆ สามารถทำกินทำขายได้เพื่อนๆก็สามารถบวกเพิ่มเติมลงไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดสำหรับใครที่อยากทำขาย โอเค เดี๋ยวเราจะไปตักเสิร์ฟกันครับ เตรียมถ้วยมาได้เลย วันนี้ผมก็จัดมะม่วงใส่จานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ตักใส่ถ้วยพร้อมรับประทานได้เลยครับ ที่เหลือผมก็จะตักใส่กระปุกไว้นะครับ เราสามารถเก็บไว้ทานได้นานเป็นเดือนเลยครับเพื่อนๆ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ